สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ชามไม้สาขาน้ำพองนะคะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมพี่เขากันนะคะ มาพาเขาไปดูสาขาค่ะ โอเค อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ อันนี้เช้าวันเสาร์อยู่นะคะ มาเจอพี่เจ้าของร้านนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ ชื่ออ้อมค่ะ ร้านเราอยู่ที่ปั้มปตทน้ำพองนอกค่ะขาเข้าอุดรเนาะ
ค่ะ
ค่ะขาเข้าอุดรถ้าใครผ่านแวะไปก็ผ่านมาแวะก็แวะชิมได้ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด9โมงปิดประมาณ5โมงเย็นค่ะ
ปิดประมาณ5โมงเย็นโอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะ ค่ะ ของเราสาขานี้นะคะ ชามไม้น้ำพองนะคะอันนี้ก็ลงทุนด้วยรูปแบบ 95,000 บาทนะคะ ก็จะมีชุดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีเมนูมีป้ายโลโก้ ป้ายไวนิลที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ จัดร้านได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ โล่งสบายน่านั่งค่ะ ใครที่อยู่แถวนี้ผ่านไปมาแวะปั้มปตทขาออกอุดรนะคะ ก็แวะได้นะคะ ชามไม้สาขาน้ำพองค่ะ